CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบ ถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โนหนึ่งเติมเกมไวจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย
สวัสดีครับที่ eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมารวบรวม 10 แผนใหม่เทคนิค long ball ที่ไม่ต้องแต่งแผนประจำสัปดาห์นี้นะครับในเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับวันนี้ใครถูกหวยกันบ้างครับพิมพ์ 1 เข้ามานะครับพี่น้อง ถูกหวยแล้วก็มาเติมเกม กับโคนามินี่แหละครับกับ CookieLand Shop ครับ ถ้าใคร ถูกหวยกด1มานะครับพี่น้องโอเคนะครับ คลิปนี้ขอสัก100ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นไปด้วยนะครับหรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงให้กับช่องเป็นบายบายจารย์ต้องสามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ช่องเป็นบายบายจารย์ต้องมีเพจให้พวกเราได้ติดตามกันแล้วนะครับ ฝากติดตามเพจด้วยนะครับพี่น้องโอเคนะครับไปดูแผน long ball ครับ ถ้าจะให้เทคนิคที่รับแน่นๆก็ long ball นี่แหละครับตอบโจทย์สุดพี่น้องโอเคไปดูแผนแรกครับตัวนี้จะเป็นหลัง3หน้าคู่มาใหม่นะครับ จะเป็นเทคนิค long ball แล้วก็ quick counter ซึ่งกลางรับฝั่งซ้ายฝั่งขวาสเตฟิลหน้าคู่นะครับหลาแผน1 15 17กดไปที่ทัศโมสรเบทีฟเซตติ้ง ไปที่เบทีฟครับ ทีนี้ครับตามหาทวีปยุโรปครับแล้วก็เลือกที่ตัวนี้เลยนะครับลีกโปรตุเกสครับ แล้วก็ตามหาสโมสรที่ 17ลาแผน1 15 17กดดันไป back กลับ ขอไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปครับก็จะเป็น 3 1 4 2 นะครับ หลัง 3 การรับฝั่งซ้ายฝั่งขวา stay field ตัวนี้เป็น CF อีกตัว CF 2 ตัวนะครับตัวนี้เป็น long ball แล้วก็ quick counter ลาแผน1 15 17 ครับ ไปดูตัวนี้ครับกด default มาจะเป็น3 5 3 1 1 นะครับเพราะว่าจะมีกลางรับฝั่งขวา แล้วก็กลางรุกอีก 1 ตัวเทคนิคตัวนี้เป็น long ball นะครับหลาแผน1 10 10กดไปที่สโมสรเบทีฟเซตติ้ง ไปที่เบทีฟครับ ทีนี้ครับตามหาทวีปยุโรปนะครับแล้วก็เลือกที่ ลีกอิตาลีครับ แล้วก็ตามหานะครับ สโมสรนี้เลยนะครับพี่น้องก็คือ ปามานะครับหลาแผน1 10 10กดดันไปนะครับ back กลับ ก็ไปดูการยืดของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 5 3 1 1 หลัง 5 กลางรับฝั่งขวาสุดกลางรุก1นะครับ center field 2ตัว CF 1 ตัวไอ้ตัวนี้เป็น long ball นะครับหลาดแผน1 10 10ครับ ไปดูรูป JD นะครับตัวนี้ก็มาใหม่นะครับเป็นหลัง 5 ที่เป็นตำแหน่ง CMF ถึง 3 ตัวยอด JD จะเป็น CF แล้วก็กลางรุก 1 ตัวนะครับตัวนี้เป็น long ball นะครับหลาดแผน1 10 20กดไปที่ ตัสโมสรเบทีฟเซตติ้ง ไปที่เบทีฟครับ ทีนี้ครับให้พวกเราตามหาทวีปยุโรปนะครับแล้วก็เลือกที่ลีกอิตาลีครับแล้วก็ตามหาสโมสรสุดท้ายลาดแผน 1 10 20 กดดันไปนะครับแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 5311 หลัง5สเตฟิลถึง 3 ตัวนะครับการลุก1เซฟ1ตัวตัวนี้เป็น long ball ครับพี่น้องหลักแผน 1 10 20 ครับ ดูแผนรูปคิดต้นคริสต์มาสการลุก 2 ตัวครับตัวนี้มาใหม่หมัดมาแทคติกตัวนี้เป็น long ball นะครับหลักแผน 1 9 11 ก็ไปที่ตสโมสรเบทีฟซิติ้ง ไปที่เบทีฟครับ ทีนี้ตามหาทวีปยุโรปนะครับแล้วก็เลือกที่ลีกสวิตนะครับไอตัวนี้เลย ก็ตามหาสโมสรซียง RW หลักแผน 19 11 กดดันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4321 หลัง 4 การรับ 1 2 ข้างเป็นสเตฟิลกลางลูกคู่นะครับ CF 1 ตัว ตัวนี้เป็น long ball นะครับหลักแผน 19 11สโมสรซียง RW ครับ ไปดู 3133 ตัวนี้นะครับน่าจะเป็นหลัง 3 ที่คนใช้เยอะสุดๆแล้วเดี๋ยวจะรวบรวมหลัง 3 อีก คลิปหนึ่งนะครับเพราะว่ามีคนขอเข้ามาแต่จะมีคนดูหรือไม่ดูก็ ผมก็ทำให้เหมือนเดิมนะครับมีคนดู1คนก็ทำให้เหมือนเดิมมีคนขอมา1คนผมก็ทำให้เหมือนเดิมนะครับโอเคถ้าใครใช้เทคนิค long ball แล้วก็ quick counter นะครับทีมนี้เลยลายแผน 1 11 9เข้าไปที่สโมสร เบทีฟเซตติ้งไปที่เบทีฟครับ ทีนี้นะครับตามหาทวีปยุโรปนะครับแล้วก็เลือกที่ลีกอิตาลีดิวิชั่น2ครับ เลือกที่สโมสรที่9นะครับลาแผน 1 11 9โคดันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 3133 นะครับ หลัง 3 หน้า 3 สองข้างเป็น หน้าต่ำตัวนี้เป็น long ball นะครับลาแผน 1 11 9 จัดไปครับพี่น้อง ดู 523 ที่หน้า 3 ปีกสูง 2 ข้างแล้วก็จะเป็นหน้าต่ำตรงกลางนะครับตัวนี้เป็น long ball แล้วก็ quick counter ล่ะแผน 1 10 50 กดไปที่สโมสรเบทีฟซิติ้ง ไปที่เบทีฟครับ ทีนี้ครับตามหาทวีปยุโรปนะครับแล้วก็เลือกที่ลีกโปรตุเกสครับ แล้วก็เลือกที่สโมสรที่ 10 นะครับล่ะแผน 1 10 50 กดดันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 523 นะครับ หลัง 5 CF 2 ตัวหน้า 3 ตัวกลางนี้จะเป็นหน้าต่ำนะครับตัวนี้เป็น long ball แล้วก็ quick counter ล่ะแผน 1 15 10ครับ มาดู 3133 อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เป็น long ball ก็ quick counter ซึ่งพิเศษหน่อย จะมีการรับฝั่งซ้ายหน้า 3 ซึ่งเป็นหน้าต่ำ3 2 ตัวแล้วก็ตรงกลางเป็น CF นะครับ ลาดแผน 442 กดไปที่สโมสรเบทีฟซิติ้งไปที่เบทีฟครับ ตัวนี้นะครับตามหาเอเชียชิเนียครับแล้วก็เลือกที่ลีกประเทศไทย เลือกที่สโมสรลำพูนวิดีเออร์นะครับลาแผน 442 โคตันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปครับก็จะเป็น 1-3-3 หลัง 3กลางรับฝั่งซ้ายฝั่งขวาสเตฟิลหน้า 3สองข้างเป็นหน้าต่ำตัวนี้เป็น long ball แล้วก็ quick counter นะครับลาแผน 4-4-2 สโมสรลำพูนวอริเออร์ FC นะครับ หรือตัวนึงครับตัวนี้จะเป็น 5-2-3 เหมือนกัน ซึ่งก็จะเป็นหน้าต่ำ2ตัวนะครับ long ball จ๋าๆลาแผน 2-4-3 ก็ไปที่ทสโมสร เบทีฟเซตติ้ง ไปที่เบทีฟครับ ทีนี้ตามหานะครับทวีปเซาท์อเมริกาแล้วก็เลือกที่ลีกชิลีครับเลือกที่สโมสรที่3ลาแผน 2-4-3 กดดันไป back กลับนะครับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 5-2-3 หน้า 3 ตัวนะครับ ซึ่งหน้าต่ำ2ตัว ตัวนี้เป็น long ball นะครับหลักแผน 2-4-3 ครับ ดูตัวนี้ครับกด default มาจะเป็น 4-3-2-1 กลางรุก 1 กลางรับ 1 แต่ยืนเหมือน 4-1-4-1 นะครับ ถ้าใครใช้ long ball จบเลยแผนนี้หลักแผน 1-8-12 ก็ไปที่ ทัศโมสร เบทีฟสติง ไปที่เบทีฟครับ ทีนี้ครับตามหาทวีปยุโรปครับแล้วก็เลือกที่ลีก ตัวนี้นะครับฝรั่งเศสดิวิชั่น2เลือกที่สโมสรที่ 12 นะครับหลักแผน 1-8-12 กดดันไป back กลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4-2-3-1 หลัง4กลางรับ 1 กลางรุก 1 ฝั่งขวาCMF ขวาและซ้ายก็ปีกต่ำหน้าต่ำ1ตัวตัวนี้เป็น long ball นะครับหลักแผน 1-8-12 ครับ มาดู 4-2 ที่กลางด้านสูงน่าจะเป็นแผนโปรดของหลายๆคน feel เหมือนเล่น 4-2-2 นะครับแต่ผมว่า เกมรับ เวลาเรามารับนะครับผมว่าแผนนี้จะแน่นกว่านะครับโอเคตัวนี้เป็น long ball นะครับหลักแผน 1-17-13 กูไปที่ ทัศโมสรเบทีฟซิติ้งไปที่เบทีฟครับ ทีนี้ครับตามหาทวีปยุโรปนะครับแล้วก็รู้ที่ลีก เนชั่นแนลครับ เลื่อนหานะครับทีมชาตินี้เลยพี่น้อง ทีมชาติเบลารุสนะครับหลาแผน 1-17-13 กดดันไป back กลับ ก็ไปดูการเยือกของแผนนี้ครับก็กด default ไปจะเป็น 4-4-2 ครับหลังสีหน้าคู่กลางดันสูงนิดนึงแนะนำกลางรับ 1 ตัวจบเลยนะครับตัวนี้เป็น long ball ครับหลาดแผน 1-17-13 ทีมชาติเบลารุสครับ มาดู 4-1-3-2 เปิดบงเกมมิ่งแต่ปีกหุบนะครับหน้าคู่ ซึ่งก็ CF ยืน ขี่คอกันนะครับแผนนี้ผมแนะนำเลยนะครับ long ball ช้าๆหลาดแผน 4-6-1 คือไปที่ทสโมสรเบทีฟซิติ้งไปที่เบทีฟครับ ทีนี้ตามหาครับเอเชียโอเชียเนียครับแล้วก็เลือกที่ FC Champions League Elite เลือกที่สโมสร FC นาซาบหลาแผน 4-6-1 กดดันป้าย back กลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไปก็จะเป็น 4-1-3-2 หลัง4การรับฝั่งขวาฝั่งซ้ายสเตฟิลหน้า 3 หน้าคู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็น long ball หลับแผน 4-6-1 สโมสร FC นาซาบครับ มาดู 4-3 นะครับถ้าใครใช้ long ball แนะนำทีมนี้เลยนะครับหลับแผน 278ก็ไปที่ทสโมสรเบทีฟซิติ้งไปที่เบทีฟครับ ตามหาครับทวีปเซาท์อเมริกาแล้วก็เลือกที่เนชั่นครับ เลื่อนหาครับทีมชาติโบลิเวียหลับแผนตรงนี้นะครับจะเป็น 276 นะครับกดดันไป back กลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 433 ปีกกับกลางยืนไม่ห่างกันแผนนี้ก็หลายคนชอบใช้นะครับ ตัวนี้เป็น long ball แล้วก็เอาไว้หลับแผน 278 ทีมชาติโบลิเวียครับ ไปดูตัวนี้ครับ หลังสี่กลางรับฝั่งขวาฝั่งซ้ายเป็น CMF ฝั่งซ้ายอีกก็จะเป็นกลางรุกยืนเหมือน 4-2-2 นะครับ ตัวนี้เป็น long ball มาใหม่หลาแผน 178 ก็ไปที่สโมสรเบติสติงไปที่เบติครับ ทีนี้ตามหาทวีปยุโรปครับ แล้วก็เลือกที่ลีกฝรั่งเศสครับเลือกที่สโมสรนี้เลยนะครับ ลงท้ายด้วย 29 29 นะครับ วันนี้ก็ 29 นะครับพี่น้อง โอ้โหทำไมมาเจอ ตอนนี้ <laughs> โอเคนะครับลาแผน 178 กดดันไป back กลับ ขอไปดูการยืนของแผนนี้นะครับ ก็กด default ไปก็จะเป็น 4312 หลังสี่กลางและฝั่งขวาฝั่งซ้าย center field นะครับ แล้วก็ไอตัวนี้ก็ฝั่งซ้ายเป็นการลุกยืนเหมือน 4-2-2แหละตรงนี้ก็เป็น CMF ที่สามารถเป็นการลุกได้ CF 2 ตัวนะครับ ตัวนี้เป็น long ball ครับลาแผน 178 1 โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ 10 แผนใหม่ที่เป็น long ball จ๋าๆในสัปดาห์นี้นะครับ โอเคนะครับถ้าใครจะได้แผนไหนเพิ่มเติมนะครับหรืออยากได้เป็นในตรงไหนเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์ขอเข้ามาได้นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเรารับชมครบทุกคนแน่นอนครับ โอเคนะครับสำหรับที่นี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องไปดูใหม่ด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ